สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะพี่น้องครับ วันที่ 30 กรกฎาคม 2566 นะครับผม มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาที่วัดโพธิ์ชัยนะพี่น้องครับ บ้านท่าช่วงนะผม ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝนพี่น้อง จังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้นะครับจะเดินทางนะพี่น้องครับ มาไหว้นะครับเนาะ องค์ปู่ศรีสัตนาคราชแม่นบ่ครับผม นะครับผม จะพามาล้วงไหจับปิงปองคือเก่า นี่ครับผม เอาสวัสดีครับ เอาคุณแม่คือนอนสว่าง <laughs> เอาแม่มาจากทางไหนทางนี้
อยู่กับบ้านนี่ล่ะ
อยู่กับบ้านนี่บ่แม่ ไปไสมา ว่าสิมาไหว้นี่บ่ ครับผม เอาบ่าวเฒ่าก็จะมาไหว้
นอนหยังวะ
อยากนอนบ่ครับ ปู่บ่อยู่ ปู่บ่อยู่ ปู่ <laughs> ติดกิจนิมนต์ท่านผู้ชมนะครับ หมานบ่ ลาวงวดเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ลาววันศุกร์เมื่อกี้เนี่ย
ได้อยู่จ้า ได้อยู่ เขาเลขฝันอยู่
ติ
จ้า
มื้อนั้นผมมาจับปิงปอง
จ้า
ได้ 207 โอ้ย ลาวออก 7001
จ้า
ได้โชคได้หมาน
โอ้ย ปู่ล่ำมื้อนั้นหังได้จังสี่โลด
อันใดมื้อนั้น
มื้อนั้นโลด
มื้อตอนแลงมันบ่วันที่ไอ้
จ้า
28 ยังมื้อแลงมันบ่
จ้า
ผมบ่ได้มา
จังสี่โลดแล้วก็พายไปจังซี่ จังซี่แล้วก็พายไปจังซี่ โอ้ย ออก 001 ค่ะ
001 เลยเห็นบ่
หางซื้อได้แต่สองตัว บ่คิดว่าศูนย์สองตัวเนาะ ได้ 01 กับ 70 ได้พอได้นี่ล่ะ ค่าทำบุญนำเพิ่นนี่ล่ะ
นั่นแหละ พอดี
ต่อโซ่
ว่าจะมาทำบุญนำปู่นำ บ่เป็นหยังผมจะมาหาปู่อีกอยู่
ค่ะ
อยากจะมาทำบุญมาซอยปู่นี่ท่านผู้ชมพี่น้อง <coughs> ปู่จะเทด้านหน้านี่พี่น้อง เทด้านหน้าองค์ปู่
ยังมาใหม่ก็ได้
แม่นครับ แม่น ว่ามา ครับ ว่าจะมาทำบุญนำปู่นำละมื้อนี้ ครับผม
สุดลงหลาย
บ่แม่ เอานะแม่ เอาผู้ใดเอาดอกไม้ผมเนี่ย ผมจะไหว้ปู่ จะขอโชค เอาท่านผู้ชม นะครับเนาะ
ได้บ่มื้อนั้น ได้แหละเนาะ ทั้งฝันทั้งเขาเล่าเนาะ
อ่ะ นี่พี่น้อง องค์ปู่นะครับเนาะ
ก็ได้เว้ากับเราอยู่
เอา
ฝันว่าไปแย่ไข่มด
นะครับพี่น้อง เดินทางมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ ครับผม
107 เนี่ย บ้านเลขที่หลังนั้นเนี่ย โอ้ย ถือเทิงบนเทิงล่าง
ครับผม
จ้า แล้วแม่นปู่เราอยาก
มาถวาย มาขอโชคขอลาภขอพรนะครับเนาะ เพิ่นก็จะมีกล่องทำบุญพี่น้อง <coughs> บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเนาะ เอาบ่าวเฒ่ากะ อันนี้จะทำบุญบูชาธูปเทียนนะครับ ครับผม
ยกได้อีกเด้อจ้ามื้อนี้
ครับผม สาธุนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง บูชาดอกไม้เนาะครับเนาะ กลับไปไหว้องค์ปู่ศรีสัตนคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มาขอพรขอโชคขอลาภได้นะครับ วัดโพชัยนะครับเนาะ กับบ้านท่าช่วงนะครับเนาะ ตำบลทุ่งฝนแม่นบ่แม่
จ้า
ตำบลทุ่งฝน
ทุ่งฝน
นี่แม่เพิ่นกะหมาน แม่เพิ่นอยู่นี่หมาน
จ้า
นะครับเนาะ
ก็ได้ไปนำปู่หอยตามไปนี่ละจ้า
<laughs> นะครับ เพื่อได้โชคนี่นะครับเนาะ
จ้า จ้า
นี่ครับ บ่าวเฒ่าก็จะมาทำบุญนำปู่อยู่พี่น้อง ปู่เพิ่นจะเท
ดอกไม้ธูปเทียนยายบูชาแล้วก็เอาได้จ้ะแม่
ปู่เพิ่นจะเทนี่แม่นบ่
จ้า
เทด้านหน้านะครับท่านผู้ชม
จ้า จ้า นี่ละแม่ตู้บริจาคจ้า
นี่ครับ นะครับท่านผู้ชม เอาไปพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ก็อยู่ติดกับห้วยสงคราม แม่น้ำสงครามเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม นะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำสงคราม แต่ว่าปู่ยังทันได้เทพี่น้อง ดินทรุดครับ ด้านนี้ดินทรุดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ครับ ไป เข้าไปกราบไหว้ปู่นำกันท่านผู้ชม นี่ครับผม องค์ปู่นะครับเนาะ ศรีสัตนคราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าพาไปขอพร ขอโชคขอลาภนำเพิ่นอีกพี่น้อง นี่ครับ บูชาดอกไม้มาแล้ว เดี๋ยวจังเข้าไปกราบปู่นำกันนะครับผม เข้าไปกราบขอลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนา กับวันศุกร์ที่ 28 ที่ผ่านมาพี่น้อง ล้วงไหได้ 207 นะครับเนาะ ครับผม ครับ 0 มา 70 พี่น้อง โอ้ ครับ 2 ไปอยู่ข้างหน้า เกือบแตก 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ลาวนะครับเนาะ เอา เพื่อหาได้เสี่ยงโชคไทยเฮานำพี่น้อง อย่าลืมเด้อ 207 ที่บ่าวเฒ่าล้วงไหได้ มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าจะล้วงได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สาธุ นี่ครับ องค์ปู่พญาศรีสัตนคราชเด้อพี่น้องเด้อ มากราบมาไหว้ได้นะครับ สาธุองค์ปู่ นี่ครับผม องค์ปู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม สาธุนะครับเนาะ ยกมือกับบ่าวเฒ่ามาขอโชคขอลาภให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับท่านผู้ชม ครับ มาขอโชคขอลาภให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ ครับผม ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับท่านผู้ชม เอาครับผม
มาค่ะ คุณ
บุญนั่นคำผู้เฒ่านะก็ไปอีก ไปกินนั่งนี่ จริงๆ ต้องกินโค้งอยู่นี่นะ ไปที่เจ้านั่งไปที่
สาธุเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ ให้เพิ่นครับได้โชคได้ลาภ ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนอายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชคเด้อปู่เด้อ ให้ได้สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ขอโชคลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อ แล้วก็ไทยเฮานำเด้อ มื้ออื่นครับ วันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ให้โชคให้หมานนะครับเนาะ ให้เฮงๆ ให้สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ สาธุเด้อปู่เด้อ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ มาลุ้นบ่าวเฒ่าจะจับปิงปองนะครับ ลูกปิงปองนะครับ ล้วงไห ล้วงไห ลาวพัฒนาพี่น้อง วันที่ 31 วันจันทร์นะครับเนาะ แล้วก็ไทยเฮานำนะครับผม 31 กรกฎาคม 2566 สาธุเด้อปู่เด้อ สาธุ 6
ลูกแรก 6 ค่ะ
ครับท่านผู้ชม 6 ครับ
เอามา เอามาอีกแล้ว ลมแฮง
9
9 ลูกที่สอง 9 ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
2
92
ค่ะ เอา
ครับ 692 พี่น้อง กับ 692 ลาวพัฒนาพี่น้อง ไทยก็ตรงกับเลขบ่าวเฒ่าอยู่ที่พี่น้อง 29 เลขที่เห็นอยู่ไอ้มือผู้เฒ่า
ค่ะ
นะครับเนาะ 692 ท่านผู้ชมนะครับเนาะ สาธุนะครับท่านผู้ชม เอาเพื่อได้โชคนำกันนะครับผม
ค่ะ
ครับ
แรก 692 เนาะ
เอานี่ครับท่านผู้ชมครับ ลูกแรก 6 ครับผม
ค่ะ
ลูกที่สอง 9 นะครับ คุณแม่เพิ่นกะมาขอโชคขอลาภขอพร เอาแม่ขยับมาเด้อแม่เด้อนะครับท่านผู้ชม เอาสาธุนะครับ องค์ปู่จังใดก็ขอให้ได้โชคได้หมานนะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 แล้วกะไทยเฮานำพี่น้องนะครับเนาะ วันที่ 31 นี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอาสาธุนะครับเนาะ ครับ แต่ว่ากะตรงกับเลขบ่าวเฒ่าที่เห็นในฝัน เห็นอยู่ฝ่ามือผู้เฒ่านะครับเนาะ เลข 29 เอาสาธุเนาะแม่เนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ